ไต้หวันพบกรดบงเคคริกในร่างผู้ป่วยเสียชีวิตอาหารเป็นพิษเนี่ยทำไมรอบนี้ถึงกับเสียชีวิตเลยครับ
อาหารเป็นพิษเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมากจนเสียชีวิตได้กรดบงเคคิกเนี่ยเป็นกรดที่สร้างออกมาจากแบคทีเรียที่อยู่ในพวกมะพร้าวหรือในแป้งข้าวโพดสารพิษตัวนี้ออกฤทธิ์คล้ายๆกับไซยาไนด์ค่ะ
แล้วเมื่อเราได้รับกรดบงเคคริกเนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างครับ
ได้รับมาน้อยๆอาจจะมีแค่คลื่นไส้อาเจียนเยอะบางคนเป็นเยอะๆก็ซึมชักบางคนไข้สูงอาจจะมีถ่ายเหลวเป็นน้ำหรือถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ
โอ้ดูน่ากลัวเลยนะครับแล้วเราจะได้รับสารบงเคคริกจากทางไหนได้บ้างครับ
ใช่ เราก็รับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเข้าไปอะค่ะโดยที่ค้นพบว่าเชื้อตัวนี้สามารถผลิตกรดบงเคคิกได้อย่างเข้มข้นนะคะในแป้งหมักที่ทำจากแป้งข้าวโพดหรือว่าทำมาจากมะพร้าวกะทิอะค่ะดังนั้นเนี่ยอาหารทั้งหมดที่ทำมาจากแป้งหมักแป้งข้าวโพดมะพร้าวกะทิเนี่ยก็สามารถปนเปื้อนเชื้อนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวจีนที่มันเป็นน้ำยืดๆที่ทำมาจากแป้งข้าวโพดอันนั้นน่ะก็สามารถมีโอกาสที่จะปนเปื้อนกรดบงเคคิกได้เช่นกันค่ะ
ทำไมผมไม่เคยได้ยินไอ้กรดบงเคคริกนี้มาก่อนครับอาจารย์
เพราะว่าในรายงานของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยเนี่ยไม่เคยพบว่ามีผู้ป่วยที่เกิดโรคจากกรดบงเคคิกค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาการอาหารเป็นพิษเนี่ยคือเป็นโรคที่พบได้บ่อยอยู่แล้วในประเทศเราเราก็พบว่ามันมีแบคทีเรียหลายตัวมากที่สามารถจะผลิตสารพิษที่ปนเปื้อนกับอาหารแต่อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับกรดบงเคคิกตัวนี้ค่ะ
คุณหมอเมย์ครับเราพอจะป้องกันไม่ให้เราได้รับสารพิษจากแบคทีเรียพวกนี้ยังไงได้บ้างครับ
ต้องรับประทานอาหารที่ทำเสร็จใหม่ๆอะค่ะอย่าทานอาหารค้างคืนบางทีเนี่ยเราทานไม่หมดต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นเลยภายในสี่ชั่วโมงมีการวิจัยออกมาแล้วว่าถ้าเกิดทิ้งเอาไว้นานเกินสี่ชั่วโมงเนี่ยเจ้าแบคทีเรียพวกเนี่ยก็จะเริ่มผลิตสารพิษตู้เย็นที่แนะนำก็คืออุณหภูมิน้อยกว่าเจ็ดองศาก็จะเป็นการยับยั้งการสร้างสารพิษจากแบคทีเรียที่จะมาปนเปื้อนกับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปค่ะอาจารย์
อ๋อครับอาจารย์
ค่ะความน่ากลัวของสารพิษที่ปนเปื้อนในอาหารที่เกิดจากแบคทีเรียเราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าแบคทีเรียเนี่ยสร้างสารพิษทีนี้ถ้าเราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเอามาอุ่นเนี่ยเราค้นพบว่าสารพิษเนี้ยไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความร้อนดังนั้นเนี่ยอาหารที่เราตั้งค้างไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนสารพิษได้
บังเอิญได้รับสารพิษนี้จากการกินเข้าไปแล้วคลื่นไส้ปวดท้องควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับ
คนที่อายุน้อยกว่าหกขวบหรือว่าอายุมากกว่าหกสิบปีที่มีโรคประจำตัวที่มีโอกาสที่จะอาการรุนแรงได้ค่ะถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะก็สามารถรับประทานยาเองก่อนตามอาการได้เช่นคลื่นไส้ก็รับประทานยาแก้คลื่นไส้ปวดท้องก็รับประทานยาแก้ปวดท้องให้ดื่มน้ำเกลือให้พอๆกันกับที่ได้อาเจียนออกมาค่ะในกรณีที่หลังจากที่รับประทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นภายใน สองถึงสี่ ชั่วโมงแนะนำให้มาโรงพยาบาลค่ะเพื่อที่จะประเมินความรุนแรงเบื้องต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เริ่มที่จะมีไข้แล้วดังนั้นเนี่ยให้มาโรงพยาบาลเพื่อที่จะประเมินความรุนแรงเพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ